ก็วันนี้มาเที่ยวครับวันนี้ พามาชมแม่น้ำสองสีครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโขงเจียมนะครับ วัดโขงเจียมครับ นั่นเธอต้นซากุระ
ไปแล้วไทย
เฮ้ย ทำไมเธอไม่เห็นอ่ะ
ทำไมจะไม่เห็น
เอ้าปกติเธอต้องเข้าไปอย่างนี้นะ
มองแล้ว
นี่ครับ ก็ ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวใช่ไหมครับ นู่น นู่นไงในร่ม ก็เนี่ยครับ เป็นสถานที่ที่แม่น้ำสามสายเนาะไหลมาบรรจบกันนะครับ ก็มีคนตอนนี้ก็บรรยากาศ ฟ้าครึ้มๆครับ สำหรับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ มาเที่ยววันพายุเข้านะครับ อันนี้ก็สวยอยู่ครับ นี่ก็ แหล่งท่องเที่ยว
โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ผู้เดียว มาที่บางโม
แม่น้ำสองสี แก่งสะพือ น้ำตก ทุ่งนาเมืองเสาเฉลียง วัดพระธาตุ หนองบัว แหล่งท่องเที่ยวนะ แม่น้ำสองสีก็ตรงนี้แหละครับแม่น้ำสองสี
พี่ติง พี่ติง
ไหว้พระไหม
ใจ
นี่ครับ ไหนมันสองสียังไงครับ แม่น้ำ มาดูดิ สองสียังไงเนี่ยแม่น้ำนี่ ฮะ แล้วมันไหลไปยังไง เอ้ามีต้นไม้ด้วย ทำไมต้นไม้มันเกิดขึ้นในนี้หรอ ทำไมต้นไม้มันอยู่กลางแม่น้ำได้ ฮะ
มันไม่ลึกมากมีเกาะ
เวลานั้นน้ำมันลดลงแล้วต้นไม้มันเกิดหรือไง
แสดงว่าไม่ลึกมากนะ
ก็ไม่ลึกมากอะเวลานั้นน้ำมันก็น้ำเยอะๆก็จะขึ้นมาถึงนี่
สูงมากเลย
ใช่ไหม
มีไปถ่ายตรงป้ายนั้นน่ะ
ไปไหน เออเดี๋ยวถ่ายให้แป๊บนึง ก็ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันสักพักครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้อยู่ วัด โขงเจียมนะครับ วันนี้ครับ ก็มีต้นซากุระสวยๆนะครับให้ไปถ่ายรูปกันนะครับ
นี่ไงกดถ่ายจึ๊บ กลับกล้องกลับกล้องมาหาเราดิ
กลับยังไง
แต่สองครั้ง แต่สองครั้ง